สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ ต้อนรับทุกท่านเลย เข้าสู่สัปดาห์แทนความห่วงใยนะครับ ก่อนอื่นขออนุญาตแนะนำตัวอย่างเป็นทางการก่อนนะครับ ผมเอสกนกศักดิ์อุพันธาครับ Head of Training and Development จาก WE Fitness จำกัดวันนี้ขออนุญาตรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้มาเพียงคนเดียวนะ ผมมากับอีกหนึ่งแขกรับเชิญคนพิเศษเลยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเขาผู้นี้นะครับมีประสบการณ์ในส่วนของเป็นคุณครูฝึกสอน แล้วก็คลุกคลีอยู่ในแวดวงของ Group Exercise มากกว่า 20 ปีแล้ว และแน่นอนนะครับผมกำลังพูดถึงครูแขกนะครับ คุณอนุวัฒน์ จันทโม Head of Group X Manager จาก WE Fitness จำกัดครับ สวัสดีครับคุณครู
ครับผมสวัสดีครับและสวัสดีคนรักสุขภาพทุกท่านครับผม
ครับผมอย่างที่หลาย
ครับ
ๆ ท่านทราบกันดีนะครับว่าในสัปดาห์นี้เรามีในส่วนของสัปดาห์แทนความห่วงใย ซึ่งแน่นอนว่าเราก็มีการสับเปลี่ยนหมุนเวียนนะครับเชิญคนพิเศษแล้วก็
ครับ ครับ
สลับเปลี่ยนหมุนเวียนเรื่องของคอนเทนต์ต่างๆ เพื่อมาเสิร์ฟสำหรับคนที่รักสุขภาพผ่านทางหน้าจอ ก่อนอื่นครับคุณครูขออนุญาตเรียกว่าครูแขกแล้วกันนะครับ
ครับ ครับผมครับ
<laughs> ครูแขกครับ ผมเองก็เป็นแฟนคลับของคุณครูเหมือนกัน
โอ้โหน่ารักมากเลยครับ
<laughs> ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับทำอะไรอยู่บ้างครับ
<chuckles> ตอนนี้ก็ work from home นะครับแล้วก็ออกกำลังกายที่บ้าน
เยี่ยมมากเลยนะครับ
นะครับผมฮะครับ
นี่คือเคล็ดลับของการ Fit and Firm เป็นแบบนี้นี่เองนะครับคุณผู้ชม
ครับ
งั้นถามก่อน
<chuckles>
เอ๊ะช่วงนี้ gym ก็ยังปิดอยู่ คุณครูออกกำลังกายรูปแบบไหนครับเนี่ย
จริงๆก็ออกกำลังกายในรูปแบบของ V Virtual Group X Online ครับผม
อันแน่ๆนะครับเป็นอีกหนึ่ง
ครับ
V Virtual หรือเป็น Virtual Class เสมือนจริงนะครับ ในรูปแบบออนไลน์ที่กำลังเป็นที่นิยมในขณะนี้เลยนะครับ
ครับ ครับ
อ่ะไหนๆก็พูดถึงเรื่องของ V Virtual แล้วครู
ครับ
ให้เกริ่นสักเล็กน้อยไฮไลท์เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ V Virtual
สำหรับ V Group X Virtual นะครับออนไลน์เนี่ย
ครับผม
จะมีพิเศษพิเศษเลยหนึ่งก็คือจะมอนิเตอร์สมาชิก 20 คน
ว้าว เยี่ยมมาก เหมือนว่า
เพื่อจะได้มอนิเตอร์
คุณครูได้คอยมอนิเตอร์ใช่ไหมอ๋อโอเค
ครับ ปรับท่า บอกเทคนิค
ครับ
ในการออกกำลังกายได้ถูกต้องนะครับ
ต่างๆ ครับผม
แล้วก็จะมีทิปในการออกกำลังกายนะฮะทิปนี้ก็คือจะบอกเทคนิควิธีการออกกำลังกายอย่างที่ถูกต้องเพื่อให้ปลอดภัย
อืม ครับ
และได้ประโยชน์กับการออกกำลังกายมากที่สุด
ว้าว
นะฮะแล้วก็ทริปนี้สามารถเอาไป ใช้ในช่วงไฮไลท์ของคลาสได้ด้วยนะครับผมครับผม
ครับผม และเห็นบอกว่านะครับมีการสร้างเรื่องของปรากฏการณ์ใหม่ๆ หรือเขาเรียกว่าเพิ่มอรรถรสในการออกกำลังกาย มีธีมต่างๆด้วยใช่ไหมครู <laughs>
ใช่ครับ ใช่ครับผม
นะครับทั้งหมดนี้ถือว่าเป็นน้ำจิ้มเล็กๆแล้วกันนะครับเล่าสู่กันฟังสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของ
ครับ
We Virtual Group X Online แล้วนะครับก็สามารถติดตามได้ที่หน้า Facebook หลักของ We Fitness Thailand ได้เลยนะครับเรามีรายละเอียดให้ทั้งหมดแล้วนะครับก่อนอื่นเมื่อสักครู่คุณครูบอกว่ามีการออกกำลังกายบ้างไม่
ครับผม
ด้วยนะครับไม่แน่ใจว่าการออกกำลังกายของครูนี้เป็นในลักษณะไหนบ้างครับครู
การออกกำลังกายก็จะมี3อย่างเลย
อื
นะครับ 1ก็คือ
ม
strength นะฮะเพิ่มความแข็งแรงนะครับ
ครับ อา
2ก็คือ cardio นะครับสร้างความแข็งแรงให้หัวใจและปอดนะแล้วก็
ครับ <laughs>
burn ด้วยนะครับ
อา
3ก็คือ flexibility นะครับยืดหยุ่นกล้ามเนื้อครับผม
ครับผม โอ้โฮอย่างที่ครูแขกได้บอกไปนะครับว่าการออกกำลังกายก็จำเป็นต้องออกให้ครบทั้ง3ส่วน
นะ ครับ ทั้ง3ส่วนครับ
ปกติแล้วครูชอบการออกกำลังกายประเภทไหนมากสุด
จริงๆก็ชอบการออกกำลังกายแบบประเภท cardio นะฮะ
ว้าวงั้นเอาอย่างงี้
อา ครับผม
ไหนๆเราก็อยู่กับครูแขกแล้วนะกันนะครับวันนี้ขอพูดถึงเรื่องของการออกกำลังกายแบบ cardio แล้วกันเนาะเพื่อช่วยเสริมสร้างร่างกายให้แข็งแรงทั้งร่างกายแล้วก็ความแข็งแรงภายในภายนอกก็ว่ากันไป่
ได้ครับผม ใช ใช่ครับครับ
โอเค ได้เลยนะครับงั้นเห็นที่เขาบอกว่าการออกกำลังกายในที่นี้อย่างเราก็อยู่ตอนนี้อยู่ในช่วงของ
อา
Social Distancing เนาะครูเนาะนะครับเรื่องของไวรัส
ครับผม ใช่ครับ
ซึ่งครูมีเทคนิคไหมแนะนำให้กับคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยการออกกำลังกายของคุณครู
ก็การออกกำลังกายก็ส่วนใหญ่ก็จะเน้นในเรื่องของ การออกกำลังกายในเรื่องของ cardio นะครับเพื่อให้หัวใจและปอดของเราเนี่ยแข็งแรง
อืม ปอด
นะครับ
สู้กับวิกฤตไวรัสช่วงนี้
สู้กับวิกฤตไวรัสครับผม
<laughs> ปอดแข็งแรงแล้วก็ร่างกายแข็งแรงด้วยนะครับสำหรับวันนี้ใครที่กำลังติดตามอยู่นะครับท่านสามารถที่จะกดไลค์กดแชร์หรือถ้าเกิดว่าใครกำลังมาติดตามนะครับวิดีโอย้อนหลังหลังจากนี้อยู่นะครับก็บอกได้เลยว่านี่ถือเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่สำคัญสำหรับสัปดาห์แทนความห่วงใยเลยแล้วกันนะครับผมกำลังอยู่กับครูแขกนะครับ
ครับ ครับผม
คุณอนุวัฒน์ จันทโมแน่นอนว่าเมื่อสักครู่ครูบอกว่าเรื่องของการออกกำลังกายแบบ cardio เนี่ยก็อย่างที่บอกไปเนาะว่าเสริมสร้างร่างกายให้แข็งแรงแล้วก็ปอดแข็งแรงด้วย
ครับ ครับผม
ช่วยแบบสรุปให้หน่อยได้ไหมครูว่าอะไรประโยชน์อะไรได้บ้างจากการออกกำลังกายในรูปแบบนี้
โอเคครับ
ครับ
ตอนนี้เราต้องมาออกกำลังกายกันนะครับเพื่อสร้างความแข็งแรงให้กับปอดเพื่อสู้กับโควิดใช่ไหมฮะ
อืม <laughs> ครับผม
มันแข็งแรงยังไงนะครับก็คือ การออกกำลังกายเนี่ยทุกคนก็ทราบดีว่าถ้าเกิดใครติดโควิดเนี่ยมันจะไปทำร้ายปอด
อืม
ใช่ไหมฮะ ฉะนั้นก่อนที่เราจะโดนมันทำร้ายเราต้องสร้างให้มันแข็งแรงก่อนนะครับโดยการออกกำลังกายแบบแอโรบิก
ว้าว ครับผม
การออกกำลังกายแบบแอโรบิกก็คือการออกกำลังกายต่อเนื่องกันนะครับ10-30 นาทีอย่างน้อยๆนะครับ
นี่คือระยะเวลาที่แนะนำใช่ไหมครับ
ใช่ หรือเรียกอย่างหนึ่งว่า Cardio exercise
อา
เพื่อให้ ปอดและหัวใจเนี่ยได้แข็งแรงนะครับผมเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันครับผม
เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้น ครับผมโอ้โฮ
ครับ
ไม่แปลกใจเลยนะครับ เห็นหลาย ๆ ท่านที่เป็นแฟนคลับของ Group Exercise ของทาง WE Fitness เนี่ย หน้าตาสดชื่นนะครับร่างกายแข็งแรงนะครับหน้าตาสดชื่นแจ่มใสนะครับ
สดชื่นครับ แข็งแรงมาก อ่าฮะ
งั้นมีคำถามแล้วกันครูว่าการออกกำลังกายในรูปแบบของ Cardio เนี่ย มัน <tsk> จะต้องมีการคำนวณหรือว่าวางตารางต่อสัปดาห์ยังไงบ้างไหมครับครู
ครับ
เขามีคำนวณยังไงบ้าง
การออกกำลังกายนะครับแบบ cardio เนี่ยนะครับอย่างน้อยๆ1สัปดาห์เนี่ยอย่างน้อยๆต้องประมาณสัก150นาที
อ
นะครับในืการออกกำลังกายหรือเราจะแบ่งเป็นวันนะครับถ้าเราไม่มีเวลาอาจจะประมาณวันละ30นาทีเนี่ย5วันต่อสัปดาห์
ม ครับ ก็ได้
นะครับหรือ60นาที3วันต่อสัปดาห์นะครับ บางท่านอาจจะเข้าใจว่าเอ๊ะเราจะรู้ได้ไงว่าเราออกกำลังกาย cardio แล้วประสบความสำเร็จ
ยังไม่มีเทคนิคมีวิธีการคำนวณด้วย
อ่ะ ลองคำนวณให้ง่ายๆมีวิธีการคำนวณครับผม
เชิญเลยครับครู
อย่างเช่น การอัตราการเต้นของหัวใจนะครับของเราเนี่ยสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ220ครั้งนะฮะตีละ 1ต่อ1นาทีนะครับ
อืม ครับผม
ก็เอามาลบกับอายุนะครับถ้าสมมติว่าคนรักสุขภาพอายุ30
เหมือนผมเลยตอนนี้อายุ30
คุณเอสอายุ 30 นะครับ
แต่ฝากที่ธนาคารไว้เท่าไหร่ไม่รู้นะ
จริงๆน่าจะประมาณสัก28นะเนี่ย
<laughs>
นะฮะก็220ลบ30 นะครับก็จะได้ประมาณที่190 นะครับก็คือถ้าเทียบ
ครับ อืม
100% เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ190ก็คือ100% ถ้าเราออกกำลังกายนะครับ แบบ cardio เนี่ยสำหรับคนทั่วไปอาจจะอยู่ที่ประมาณสัก
ก็ยังได้อยู่
50% ก็ยังได้อยู่ 50% ก็อัตราการเต้นของหัวใจก็อยู่ที่ประมาณ95ครั้งต่อนาทีนะครับแต่ถ้าเกิดเราต้องการแข็งแรงมากขึ้น
ครับผม อืม
ก็อาจจะประมาณสัก75ครั้งนะครับหรือ9โทษนะครับ 75% ในการออกกำลังกายนะครับผม
ก็ได้ ครับ โอ้โฮ
ครับ
งั้นแบบนี้เลยแล้วกันนะครับ นอกจากความรู้เรื่องของการดูแลสุขภาพ วิธีการคำนวณและเทคนิคต่างๆ แบบนี้คุณครู ต้องมีข้อจำกัดไหม เพราะเห็นบอกว่าเรื่องของการออกกำลังกาย Cardio เนี่ยมันช่วยสร้างเรื่องของความแข็งแรงของทั้งหัวใจแล้วก็ปอดร่างกายแข็งแรงด้วยมีข้อจำกัดไหมครับ
ครับผม ข้อจำกัดก็มีนะครับสำหรับคนที่จะออกกำลังกายแบบ cardio
อืม
อย่างน้อยหนึ่งนะครับ ท่านที่มีปัญหาในเรื่องโรคเบาหวานไม่ควรที่จะออกกำลังกายแบบ
อ๋อ ครับ
cardio นะครับสองก็จะเป็นเรื่องโรคของความดันโลหิตสูง
อืม
นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ โรคข้อต่ออักเสบหรือโรคข้อต่อต่างๆนะครับมันจะมีผลในการออกกำลังกายแบบ
ครับ
cardio
อื
นะครับ
ม
หรือว่าถ้าเกิดเราอยากจะออกกำลังกายจริงอาจจะต้องปรึกษาแพทย์ก่อน
ก็ได้
นะครับเพื่อความปลอดภัย
ครับผม
ครับผม
โอ้โฮเรียกได้ว่านะครับ
ครับ
การดูแลตนเองเพื่อให้มีสุขภาพที่แข็งแรงแบบองค์รวม ก็ต้องมีองค์ประกอบหลาย ๆ อย่างนะครับ ช่วงนี้เองก็ทั้งผมแล้วก็คุณครูรวมถึงหลาย
ครับ
ๆ ท่านที่กำลังติดตามแน่นอนว่าช่วงนี้ดูแลตนเองเป็นพิเศษนะครับครู
ครับผม
ออกกำลังกายนะครับ เลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์รวมไปถึงการพักผ่อนให้เพียงพอด้วย ฉะนั้นวันนี้
ครับ
แค่มาพูดคุยกับครูคงไม่พอ ถ้าเกิดอยากเห็นคุณครูสอนวิธีการออกกำลังกายเนี่ย กดไลค์มารัวๆเลยนะ <laughs> อันนี้ไม่ได้เตรียมเลยนะครับต้องบอกตอนนี้เลยนะครับว่าเฮ้ยงั้นคุณครูแบบแนะนำได้ไหมเรื่องของท่าออกกำลังกายต่าง
ครับ โอเคงั้นเดี๋ยวก่อนที่เราจะไป ดูท่าการออกกำลังกายขอเสริมอะไรเพิ่มเติมนิดนึงได้ไหมครับบางคนว่าเออออกกำลังกาย
ๆครับผม ได้ ครับได้
cardio แล้วมันได้อะไร
อา
ออกกำลังกายแบบ cardio แล้วมีกี่แบบ
อ
โอืเค
ม
การออกกำลังกายแบบ cardio เนี่ยแบ่งออกเป็น2อย่างใหญ่ๆ
อันนี้น่าสนใจน่าสนใจ
นะครับ อย่างแรกเลยก็คือ การออกกำลังกายแบบเบานะครับเรียกว่า
ครับ
lower impact cardio exercise
อ๋อ
พวกนี้ก็ได้แก่พวกว่ายน้ำเดินนะฮะการบริหารกายเบาๆนะครับหรืออาจจะเป็นโยคะนะครับ
อามีว่ายน้ำมีเดิน ครับผม
แต่เป็นโยคะที่เป็น cardio ลดแรงกระแทก นะครับนะ
อืม และอีกรูปแบบหนึ่งล่ะครับครู
อีกรูปแบบหนึ่งก็จะเป็น หนักๆนะครับเขาเรียกว่า high impact นะ
อืม
cardio exercise นะครับก็ได้แก่พวก
<chuckles> ครับ
วิ่งใช่ไหมการกระโดดนะครับ
เออ
หรือการเต้นการเข้าคลาสต่างๆ
ว้าวโดยเฉพาะ
นะ คลาส
Virtual ที่มีกระแสตอนนี้ก็คือ We Virtual Group X ออนไลน์
วี Virtual ก็เวกออนไลน์นะฮะอันนี้ต้องบอกว่านะฮะตอบโจทย์มาก
<laughs> แอบขายของแอบขายของ ครับผม
นะครับมาสร้างปอดให้แข็งแรงกันเลยทีเดียวนะฮะนะครับ
อืม
มีประโยชน์อย่างไร
ครับผม
อ่ะพอเราออกกำลังกายเสร็จนะครับแน่นอนเลย cardio เนี่ยก็คือจะช่วยลดน้ำหนัก
ครับ
ทำให้เราลดน้ำหนักนะครับ
1 ลดน้ำหนัก
ครับผม ควบคุมน้ำตาลในเลือด
ครับผม
นะครับนะลดคอเลสเตอรอล
ได้ด้วย
ได้ด้วยนะครับนะแล้วก็ ลดนะครับโรคอ้วน
อืม
นะ โรคเบาหวานนะครับอะไรต่างๆโอ้โหมีประโยชน์มากมายเลยทีเดียวนะครับสิ่งสำคัญที่สุดเลยนะครับ
ครับ ครับ
เขาเรียกว่า ทำให้ มีจิตใจที่ ดีนะครับไม่ซึมเศร้ามีสุขภาพร่างกายจิตใจที่ดีอารมณ์ดี
อารมณ์ดีอารมณ์ดี อื
นะครับ
ม
อันนี้ต้องสุดยอดมากแล้วก็ ชะลอนะฮะ ชะลอเขาเรียกว่าความอะไรนะ
ครับ
ชะลอไม่ให้ เราเสื่อมสภาพของร่างกายลงไปก็คือไม่ให้แก่
อ๋อ นั่นเองนั่นเองโอ้โฮ
แก่ง่ายนะครับ
วันนี้มาบอกเคล็ดลับเลยนะครับนอกจากจะ
ใช่แล้วก็ สุดท้ายนะครับ
ครับ
ขาดไม่ได้ก็คือกระตุ้นภูมิคุ้มกัน
อืมอันนี้สำคัญเลย
ให้ร่างกายนะครับสามารถสร้างภูมิคุ้มกันมาเพื่อต่อสู้กับไวรัสต่างๆนะครับผม
อืม
ครับ
โอ้โฮ
ครับ
ทั้งหมดนี้นะครับถือว่าเป็นส่วนหนึ่งแล้วกันนะครูเนาะจริงๆแล้วการออกกำลังกายในรูปแบบของ
ครับ
Cardio มีประโยชน์ต่างๆมากมายเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นเอาล่ะตอนนี้นะครับเห็นประโยชน์ของมันเยอะขนาดนี้แล้ว
อยากจะดูท่าแล้วใช่ไหมครับ
รอช้าใยเล่ารอช้าใยเล่า
ได้เลยครับ วันนี้ก็ฝากประมาณสัก4ท่าเนาะ
ได้เลยโอ้โฮนี่
ให้เรากลับไปออกกำลังกาย
ขอแค่ 1ครูจัดให้4เลยนะครับฉะนั้นติดตามชมติดตามชม
ครับผมเอาเลยเนาะ
ได้เลยครับครูมาพร้อมแล้วนะครับ
โอเคครับ ลองดู ท่าที่1นะครับเรียกว่า squat jump นะฮะ
ครับผม
จะทำให้หัวใจเราเต้นแรงนะครับ
อืม
ย่อลงไปนะครับสะโพกเท้าหลังยืดออกขึ้นย่อลงแล้วก็ jump one
ช่วยเสริมให้หัวใจแข็งแรงด้วยนะครับ
two three four ประมาณสัก15ครั้งต่อ1เซตนะครับ
โอเค ยังได้อยู่นะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะจำท่าแล้วก็นำเอาเทคนิคนี้นะครับไปปรับใช้ด้วยก็ได้นะครับผม
ครับผมขอเป็นท่าที่2 นะครับเรียกว่า
ท่าต่อไปครู
lunge นะครับก็คือการก้าวสลับขาไปด้านหน้านะครับตัวตรง
ครับ ผมขออนุญาตยืนนะ
ยืนเลยนะครับก้าวไปข้างหน้านะครับสลับขา
ให้ครูเป็นคนสาธิตนะครับ
one
แบบนี้นะครับเยี่ยมมาก
two three ตัวตรงนะครับย่อเข่าลงสิ่งสำคัญเวลาย่ออย่าให้เข่าเลยปลายเท้าเนาะเข่าด้านหลังขนานพื้น
ครับผม
safety ตัวตรงๆนะครับท่าที่2นะ
ผ่านไปละ
ประมาณ15ครั้งเหมือนกัน
ก็ได้เช่นเดียวกัน
นะครับ ได้เช่นเดียวกัน
นะครับ ท่าที่3
ท่าที่3นะฮะเรียกว่า push up burpee นะครับ วิธีการเล่นก็คือวางมือทำท่า
ครับผม
push up ก่อนลงไปที่พื้นนะครับย่อเข่าลงมองที่พื้นนะครับสไลด์ขากระโดดไปด้านหลัง นะครับ
แบบนี้เลยนะครับแบบที่คุณครูแขกกำลังสาธิตให้ดูอยู่นะครับ
โอเคนะครับ หลังจากนั้น นะก้าว แล้วก็ จัมป์นะครับ อันนี้ก็ทำต่อเนื่องประมาณ10ครั้งก็พอ
ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ
ไม่ต้องถึง15ครั้งนะครับอันนี้ถือว่าหนักนะครับ
<laughs> หนักอ๋อโอเค
หนักนะครับต่อเซตเนาะ
นะครับ
แล้วก็สุดท้ายนะครับจะได้ในเรื่องของคอด้วยก็คือ mountain climb นะครับท่าต่อไปท่าที่4เนาะ
ครับผม
วางมือลงนะครับความห่างของมือประมาณช่วงหัวไหล่นะครับนี่
ตอนนี้เลยนะครับที่ครูสาธิตให้ดูอยู่
เกร็งหน้าท้องนะครับสลับขาซ้ายขวา นะครับ อย่างนี้นะฮะ ฮึบ โอเคอันนี้ก็ประมาณ16ครั้งต่อเซต
ครับ
นะครับผม
ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับโอ้โหนะครับถือว่าเป็นท่าในการออกกำลังกายนะครับที่วันนี้ครูแขกถือว่ามาแนะนำนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับและนี่คือสัปดาห์แทนความห่วงใยนะครับบอกไว้เลยว่านี่ไม่ได้เตรียมกับครูมาเลยนะครับเซอร์ไพรส์ครูตรงนี้เลยนะครับคุณครูเดี๋ยวเชิญนั่งก่อนเชิญนั่งก่อนนะครับ
ได้เช่นเดียวกันนะครับ ครับผม ครับ <laughs> ครับผมครับ ครับผม
เดี๋ยวจะมีแฟนคลับส่งดาวให้แน่นอนแบบนี้นะครับให้เคล็ดลับไปแล้วแบบนี้นะครับ
ครับผม ครับ
<laughs> งั้นนะครับวันนี้อย่างที่ได้บอกไปว่าคุณผู้ชมเองสามารถที่จะติดตามนะครับในส่วนของคอนเทนต์อื่นๆหรือว่าสาระความรู้อื่นๆที่เราพร้อมมาเสิร์ฟให้กับทุกๆท่านในสัปดาห์แทนความห่วงใยนี้นะครับครูแขกวันนี้เสียดายจังเลยเวลาเหลือนิดหน่อยนิดหน่อยงั้น
ครับผม อ๋อครับผม
ให้ครูฝากนะครับถึงแฟนคลับแล้วก็ท่านสมาชิกรวมถึงหลายๆท่านที่กำลังติดตามรับชมวิดีโอคลิปในขณะนี้หน่อยครับ
โอเคครับก็สำหรับท่าที่ฝากไว้ทั้งหมด4ท่านะครับเราจะเล่นตามจำนวนครั้งเอามารวมกันนะครับ4ครั้งก็คือ1เซตนะครับถ้าเราต้องการ cardio แข็งแรงมากขึ้นก็เล่นประมาณสัก3 4 5 เซตก็ได้นะครับผมแล้วก็
ครับ
อย่าลืมออกกำลังกายในช่วง work from home นะครับดูแลสุขภาพนะครับ พวกเรา WE Fitness นะครับก็เป็นห่วงนะครับอยากให้สมาชิกทุกคนและคนรักสุขภาพทุกคนดูแลสุขภาพให้แข็งแรงครับผมครับ
ครับผมโอเคนะครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณครูแขกมากๆเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าเรายังจะมี
ครับ ครับผม
คอนเทนต์นะครับคลิปสาระดีๆแบบนี้มาเสิร์ฟตรงถึงทุกๆท่านฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์หรือว่าคอมเมนต์นะครับส่งดาวเป็นกำลังใจให้คุณครูแล้วก็คุณครูท่านอื่นๆด้วยนะครับวันนี้เราทั้งสองคนนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมดูแลตนเองพักผ่อนให้เพียงพอและออกกำลังกายเพื่อมีสุขภาพดีอย่างยั่งยืนไปกับเรา WE Fitness Society นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วครับสวัสดีครับ